สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับบ่าวมือดำครับ
มาละก็เริ่มปอกหน่อไม้เลยเนาะค่ะ ปอกเสร็จแล้วล่ะพี่น้องเสริมก็เลยจะเอานี่ล่ะค่ะเอาส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะมาเฮ็ดให้สู้พี่น้องได้รับชมน้ำกันเนาะค่ะ
จ้า
เลือกเอาหน่องามๆล่ะสิ พี่น้องเพิ่นขอเข้ามาอยู่ค่ะ อยากเบิ่งแบบสูตรละเอียดเลยว่าซั่นแม่อัน
อืม
สูตรหนึ่งหน่อไม้ว่าซั่นค่ะเสริมก็สิขอเอาไว้ในคลิปนี้ให้นำเด้อค่ะเนี่ยค่ะ หลังจากปอกเสร็จเนาะพี่น้อง
จ้ามันเรา
ไอ้ปกติหน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องอย่างสิเฮายังบ่เคยเฮ็ดเนาะแม่เนาะอาจจะทะนึงหนึ่งได้คือกันเพราะว่าแม่ย่าเพิ่นก็เฮ็ดอยู่เนาะแม่เนาะเพิ่นก็เฮ็ดไว้อยู่ค่ะแต่ว่า
แต่ว่าสิอยู่ได้โดนส่ำใดเราก็บ่รู้
เฮาก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิอยู่ได้โดนส่ำใดเนาะค่ะ แต่ว่าตัวนี้น่ะอันเป็นหน่อไม้ไผ่ป่าเด้อเนี่ยค่ะ ปอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เนาะค่ะนี่เพิ่นจะเป็นคอแบบนี้เนี่ยเธอ นี่เฮาปอกเสร็จละที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือกับแม่ซ่อมนะค่ะซ่อมให้เพิ่นงาม คันแม่นว่าหนึ่งสิก็สิหนึ่งได้โลดคือกันเนาะแม่เนาะแต่ว่าสิบ่งามเฮาสิซ่อมตัวนี้ออกนี่ค่ะริ้วตัวนี้
ส่งเร็วก่อนจ้ะ
สอบเรียวออกเลยหรือจะเสริมนี่บ่เสียดายแล้วค่ะ
ตัดแก้แล้วก็ตัดออก
แต่ ริ้วติ้วเพิ่นหันมันก็แก่ซื่อๆจังซี่เฮากะเหลาออกจังซี่ให้งามๆ
เราก่อน
เสร็จปุ๊บนี่ค่ะ เหลาจังซี่ นี่เฮาก็สิได้หน่อไม้ที่งาม งามนี่เฮ็ดหน่อไม้งามอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
เพราะว่ามันเป็นหน่อยาวค่ะ
งอยาวหลายขึ้นสูง
เดี๋ยวสิพาพี่น้องเราเนี่ยเราตัวนี้เฮาก็เหลาไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะนี่พี่น้องงาม เนี่ยนี่เสีย เป็นหน่อไม้ที่แบบว่า เวลาที่ว่าพี่น้องสั่งซื้อไปก็สามารถไอ้ ต้มแล้วก็สามารถที่ว่าบ่ต้องปอกบ่ต้องหยังเฮาก็เฮ็ดได้เลยปรุงอาหารได้เลย
แล้วก็ต้มสุกๆแหละหน่อไม้
ซอยนิดหน่อยเอาเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
คือจังเสริมต้มผัดจังซี่เด้อค่ะซอยก้อนเอาออกจากถุงมันน่ะ ออกจากถุงมันแล้วซอยก้อนแล้วค่อยไปต้ม
ต้มจืดๆ
มันค่อยจืดเดี๋ยว อันเราต้มเป็นน้องใส่น้ำจืด เพราะน้องไปปั้นมันขม
เอาให้ปลานี่โอ้ ผมหลาย
ขมแต่ว่าก็เป็นหน่อไม้ไทยป่าครับเพิ่น คนก็นิยมกินทางนี้นะคะ
แต่ว่า เนื้อแน่นดี
เนื้อแน่น น้อเลี้ยงน้องสิกำลังดังมากก็เริ่มเพิ่นก็เริ่มนิยมกินแน่แต่ก่อนนี่เพิ่นบ่กินได้ค่ะหน่อไม้เลี้ยง แต่ซุมื้อนี้คนก็เริ่มกินแล้วเพราะว่าหน่อไม้อืด <laughs> ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อืม
แต่ว่าหน่อไม้เลี้ยงน้องเอามาหมกเด้อแม่เนาะแซ่บ
หมกแซ่บ
เพิ่นเป็นเส้นดีนะคะเป็นเส้นเป็นใยโอรัวดี
ก้อนรัว หมกแซ่บ
นี่ คันว่าเอาออกมันก็จะเป็นติ้วแข็งๆนะคะ เสริมว่าเสียดายแต่เสริมเราเอาเราเอารถขอเอางามๆไปก่อน ยามนี่เป็นหนึ่งละอ้อนอวยสวยดี
นอเพิ่นงามดีนะครับ
ทั้งเทิงสิกับแกะออกจนนั้นไม่เป็นแบบเปลือกแข็งๆเลยค่ะ งามปะเธอ
งามน้อยๆดีครับนอเพิ่น
อวยสวยดีปุ่นนะ เสียเสียดายคันสิว่าเอาก็ได้ค่ะหนึ่งไปแล้วคุณอ่อน ถุงเขาใส่ถุงอันรุ่น ไอ้เจ็ดคูณสิบ เจ็ดคูณสิบเอ็ดบ่แม่ที่เขาใส่
อืม
สิบห้า
สิบคูณสิบห้า
เอ้ยสิบคูณสิบห้า
อือ
ถุงใส่ได้ทุกขนาดได้พี่น้องขึ้นอยู่กับอันความยาวของหน่อไม้
น้องใหม่
ความความยาวของมัน
ค่ะ อ้าวพี่ยาวเท่าไหร่เอา
ตัดออกซะ
ออกซะ
อ่า
บ้องเฮาก็สิแยกไว้พอบ้อง บ้องเย็บเพิ่งเอาใส่กันได้แล้ว
ป้องกันหนึ่งพ่อบ้อง
บ้องก็มีพ่อบ้องเอาออกมาก่อน ลงสาวเข้าไป เอาไปในกระมังนั่นแหละได้แม่บ้อง อืม นี่ค่ะ เราเลยเราสวยๆงามๆแล้วหนึ่งออกมาแล้วเพิ่นเหลืองงาม หอยเต็มตารางอยู่เนี่ยค่ะ ก็มีส่วนที่ว่าเสือมันที่ว่าบ่ได้ส่งกันเนาะค่ะเพราะว่าบางถุงเพิ่นบ่ฮอดโลหรือว่าอันเศษที่ว่าเฮาหลังจากเฮาเฮ็ดเนาะแม่เนาะพี่น้องก็ได้เห็นหลาย
<laughs>
แต่ว่าคันทอนทอน
มันเป็นนอกอ่ะมัน
ทอนทอนใส่กันก็ขายได้คือกัน แต่ว่ามันอยู่คนละถุงซื่อๆ <laughs> เพราะนั่นแบบเหลือหกขีดแล้วห้าขีดจังซี่ค่ะก็เฮ็ดไว้ห้อยไว้เต็มเลยเอาไปขาย เอาไปเก่งขาย ส่วนหนึ่งแม่ก็ไปฟากเนาะได้น้อยใหญ่ก็ไปฟากค่ะ ฟากเฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อไม้ส้มให้งามนี่หน่อไม้นี่น่ะ
อืม
ขาวอ้วนรั่วดี
ปกติมันสินอนในสมดีได้ดีกว่าหมู่
ตะกี้หลายบ่เนี่ยแม่หน่อไม้นี่น่ะ
หลายมันบ่นิยม กินกันว่าขม
แต่ว่าอันสอนนอเพิ่นเนาะปานนอไผบ้าน
หลาย ต้ม โดนแล้ว ก็สิได้
ก็สิได้แต่ว่าเฮาก็หาวิธีเฮ็ดง่ายกว่าหันกะ ซอยเลย คือแม่จั่งซี้สิแกงสิต้มสิซุปซอยก่อนเลย
สมมุติว่าซุมน้อยๆเพิ่นซื้อไปเพิ่นก็ต้องผ่า
พาซีเนาะแม่เนาะ
ผ่าผ่าแล้วก็ต้มกับแก้วกะปิ
จ้า
ผ่าก่อนแล้วค่อยต้ม
พี่น้องผู้ลางคนเพิ่นบ่ได้เน้นว่าเป็นนอเป็นหยังเพิ่นฝานคือแม่เลย
แม่น
ฝานแล้วเฮ็ดแจ่วกะปิแต่ว่าอาจจะบ่บางปานนั้น
ฝาน
อืม
แม่เอามีดสองคม
จั่งซี้ก็แก่นี่
เติมเอา
แม่เราเอามีดสองคมเติ้นเอา
บางอยู่
ก็หน่อไม้ยามนี่ก็ต้องกอเอาแล้วพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีหน่อเกิดเลยเด้อค่ะมีแต่แหนง ต่อที่ว่าเฮาขอเอาเฮาส่วนยาวส่ำนี้เนาะค่ะเฮาก็เอาส่ำนี้อันนี้เพิ่นก็เจริญเติบโตไปเรื่อยๆแค่เพิ่นสิบ่มียอดเพิ่นก็สิแตกออกข้างไปจั่งซี้ซื่อๆเพิ่นสิบ่มียอด
ก็ก็แหนงเพิ่นครับ <laughs>
ค่ะขอกอเอาแหนงเพิ่น บ่เป็นบ่เป็นการเฮ็ดให้หน่อไม้อิหยังสูญพันธุ์ดอกค่ะเพราะพี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงเข้ามาหลายว่าเอาแบบนี้สิบ่สูญพันธุ์พุ่นบ่สูญเด้อค่ะ
แตกออกแล้วก็
ดีซ้ำ ดีซ้ำบ่แม่นเว้าเข้าข้างเจ้าของเด้พี่น้อง ดีหยังติค่ะเพิ่นจะบ่ได้ขึ้นขี
เป็นว่าได้เป็นขี้
บ่ได้เป็นขีการที่เป็นขีก็คือก่อตะไคร่นะพี่น้องเคยเห็นบ่ค่ะนั่นล่ะ ก่อไผ่ก็จะเป็นแบบนั้น โดนๆไปเทาไปเทาไปนะขึ้นกอ แล้วก็บ่มีหัว อันนั้นเพิ่นเอิ้นกอไผ่ตายเลย
บ่มีหนอ
สีสันก็ยังงามอยู่คือเก่าแต่ว่าบ่มีหนอเนาะแม่เนาะ บ่มีหนอเพิ่นเอิ้นก็เลยเอิ้นขึ้นขีถ้าเฮาออกมาสิก็เป็นการที่ว่าเฮาน่ะซอยเฮ็ดให้เพิ่นน่ะอันก่อน่ะน้อยลง เบาลงจากก่อน่ะบ่แงกันหลาย
ไปเอาปีกายนี่ก็คือเก่าติ
<laughs>
ปีนี้ก็คือเก่า
เฮ็ดคือเก่าพี่น้องบ่บ่สูญพันธุ์แน่นอนบ่สูญพันธุ์ตรงที่ว่าคือสาวเฉิ่มไปเอาเนี่ยค่ะบ่แม่นบ่แม่นว่าเว้าเข้าข้างเจ้าของเด้ค่ะ บ่สูญพันธุ์อีหลี
เอาเรื่อยๆครับ
ก็ก็สิสูญพันธุ์ก็สิไอ้
อืม
ให้สาวเฉิ่มขออนุญาตซ่อมก่อนนะค่ะเนี่ยพี่น้องบรรยากาศครึ้มฝนดีมื้อเนี่ยค่ะเมิดมื้อไปหาหน่อไม้กับฝนตกหำซ่อมกับแม่ก่อนค่ะได้จากซึ้งละสิพาไปหนึ่งค่ะเนี่ย
ครับ
นี่พี่น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ล่าง เพราะว่าขั้นตอนต่อไปเขาก็สิบ่ให้ถึกมือเลยนะค่ะถึกมือได้เฉพาะขั้นตอนนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
อืม นี่ ขั้นตอนต่อไปพี่น้องเพิ่นเฮ็ดหลายสูตรค่ะอันนี้เอาสูตรบ้านสาวเสริมซะค่ะ สูตรที่ว่าสาวเสริมเฮ็ดกับแม่นี่ล่ะค่ะเนี่ยเอาง่ายๆซะเพราะว่าหลายสูตรก็เฮ็ดได้หมดทุกสูตรเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าไอ้นั่นเขาต้องมีแนวหนึ่งใหญ่ๆแน่เอามาบรรจุถุงเลยนะเพิ่นสิหนึ่งได้เทื่อละประมาณสามโลอันนี้คันเต็มซึ้งล้นอันแน่นๆอีหลีกะสิได้หนึ่งด้วยประมาณเจ็ดโลค่ะไปไปไหนพี่น้องไปหนึ่งค่ะ ตั้งเลยค่ะ ตั้งเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเขาก็เปิดแก๊สเลย
อืม
เอาไว้ประมาณเนาะค่ะประมาณสามสิบนาทีคือเสริมบอกแล้วค่ะหรือว่าให้สีหน่อไม้เนี่ยค่ะออกเหลืองว่าไม่เหลืองจนแบบว่าอันซุกมันนั่นได้พี่น้องออกเหลืองๆเนาะเอารถเด้อค่ะคอเหลืองมันเอาเลย อืมปิดไปเลยเป็นค่ะสามสิบนาทีนะคะ อืมเดี๋ยวจะได้แล้วล่ะบัดนี้พี่น้อง
อืม
โอ้ เห็นบ่ค่ะสีสันจะงามค่ะ สีสันจะงามเลยประมาณสามสิบนาทีเขาก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องเนี่ยคอเหลืองแล้วค่ะบ่ต้องเกี่ยวกับสีขาวอีหยังพวกนี้เด้อค่ะขอสีเหลืองขั้นตอนนี้ห้ามมือถือเลยเด้อค่ะเสร็จแล้วบัดนี้พี่น้อง มาค่ะบัดนี้พี่น้องโอ้ ระวังอายนะแม่มึงดูเถอะให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยเนี่ยค่ะขั้นตอนนี้ห้ามมือถือนะแม่เนาะเสร็จแล้วค่ะกะพี่น้องสิเอาถุงละใดก็ได้เด้อค่ะถ้าบ่ได้เฮ็ดขายน่ะบ่ได้อันบ่ได้จำกัดว่าต้องเป็นโลนึงนะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
ให้เต็มถุงปูรูพุ่นก็ได้ค่ะ เอาแม่ใส่นี่เลยก็ได้
อันนี้เพิ่นอันนี้แม่เฮ็ดขาย
อันนี้เขาว่าเขาเฮ็ดขายกันถุงละโลกว่าโลขีดโลสองไปค่ะ
ถุงละโล โลขีดหนึ่งพุ่นล่ะ
โลขีดหนึ่งโลยังไปเพราะว่ากันนั่นเนาะค่ะ
เฮ็ดขายไป
หามือถือเลยนะคะพี่น้องสิเอามือหยิบมั้งสิบ่ได้ค่ะตอนนี้ก็คือ เพิ่นจะบูด สำหรับพี่น้องที่ว่าเพิ่นไอ้มีต้นทุนเน่เพิ่นก็ซื้อเครื่องสุญญากาศเนาะค่ะอันนั้นจะดีเครื่องสุญญากาศแบบเสริมกับบ่รู้วิธีเฮ็ดของเพิ่นดอกค่ะแต่ว่าก็เห็นเพิ่นส่งมาให้น่ะอันนั้นน่ะจะงาม เป็นเครื่องสุญญากาศดีเนาะแม่เนาะแบบ นั่นแต่ว่าของเฮาเนี่ยค่ะใส่น้ำแล้วค่ะ
เนี่ยบรรยากาศครับ
<laughs> น้ำสุญญากาศในเด็กให้แม่เฮ็ดให้เบิ่งเด้อค่ะ ปึ๊บปึ๊บ นี่มันจะโดนตึ๊บเห็นป่ะค่ะ
เก็บเลยจ้า
ตึ๊บเลยเอาแม่ให้ดู
อืม
อ่าถ้าจะมัดให้แม่แพ็คเลยก็ได้สนะ นี่ค่ะเขาจะเฮ็ดแบบนี้นะคะมัดให้แน่นได้อพี่น้อง อากาศเขาบ่ได้ถุงแตกก็คือเน่าเด้อค่ะ ถุงแตกทั้งเสร็จก็คือเน่า เพราะฉะนั้นเขาบ่ได้เฮ็ดแค่สั้นเดียวนี่เด้อค่ะ เขาต้องใส่สองสั้น
เฮ็ดใส่สองสั้น
นี่ปกติละกะอีกสูตรหนึ่งเพิ่นจะเอาหน่อไม้ดิบเลี้ยงกันแบบนี้ก่อนใส่ถุงสั้นหนึ่งเสียค่ะแล้วเป็นหนึ่ง
ตัวนี้ใส่ถุง
ขออนุญอันนี้ขออนุญาตเอาให้พี่น้องเฮ็ดให้เบิ่งสำหรับพี่น้องที่เข้ามาที่หลังนะแม่แม่เอาถุงนี้ถุงนึง อืมปึ๊บ นี่ค่ะเสร็จแล้วแม่นบ่ค่ะถุงที่สองเอาบ่ต้องไล่อากาศก็ได้นะค่ะใส่เข้าไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บอ๋อผลน้ำใสปิ้ง ปึ๊บนี่ ก็มัดเลยค่ะถุงที่สอง แม่มัดผ่าไปเลย นี่ ที่สอง
บรรยากาศ
ตึบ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 ถุงที่สองเลยค่ะ มัดให้แน่น สิมัดทรงใดก็ได้เด้อค่ะแต่ว่าเราต้องบ่ให้อากาศเข้าไปได้ นี่ ถุงที่สอง
สี่นอ
เบิ่งเด้อค่ะพี่น้องอยากให้เห็นว่าหน่อไม้งามบ่งามเด้อค่ะน้ำสิใสปิ้งเลย น้ำใสปิ้งนี่คือหน่อไม้ที่เราเฮ็ดได้สมบูรณ์งาม เก็บได้โดนปันใดเนาะพี่น้องเสริมคิดว่าปีกว่าสองปี สองปีนี้ยังบ่เคยเก็บ แต่ว่าถามว่าปีนี้
บ่เคยได้เก็บโดนปานใดมันหมดก่อนซี้นะ
ปีนี้มี ปีนี้มีค่ะ
ก็สิได้โดนแหน่อยู่
มาเราจะเสริมสิมัดก้อนเราจะเสริมสิเอาเสือกฟางกันมาเนี่ยค่ะ ให้แม่ให้ทานเนี่ยเด้อค่ะเราเสริมจะไปเอาเสือกฟางมาให้วิธีการเก็บรักษาอีกเด้อค่ะเราสิตั้งไว้นอนไว้บ่ได้นะคะเฮ็ดไว้จังซี่แล้วเราต้องมีวิธีเก็บรักษาให้แม่อันหนึ่งกับอันเพิ่นถ่ายเด้อ
นี่ครับวัด แล้วก็ห่อถุงอีกถุง
พอถึง
โอ้หน่องามครับนี่
อันหนึ่ง จ้ะ
หน่อน้อยๆนี่มันสิซื้อรวยดีครับ
<laughs> เอาซะด้วย
ได้หลายพร้อมครับหน่อน้อย
น้อยน้อยได้หลาย อันน้อยใหญ่เราก็เอาใส่สลับกัน
<laughs> สลับกันไปครับแม่ว่า อืม
นี่ วิธีการเก็บรักษาของเขาเก็บไว้ในอากาศที่โล่ง ไม่ต้องไปตากแดดนะค่ะคือ คือแดดไม่ได้ดอกนั่นนั่นแม่เนาะ
ถือแดดถือแดดบ่ได้นะ สิเปื่อยเลย
เพราะว่าพอเห็นเป็นนั่น
ถือตายแดดนี่เปื่อย หมูนะ
หมู ก็สิเก็บนี่
มันเราใส่ อ่าลัง
เก็บได้หน่อยเก็บได้อันอีหยังก็ล่ะ
ใส่ลังใส่หยังไว้ก็หมูเด้
อายุเพิ่นก็สิเก็บบ่ได้หลายหั่นล่ะพี่น้องเอาง่ายๆซะค่ะ
มันมันบ่มีสารอันใส่เด้
เขาบ่ได้ใส่อีหยังเด้อค่ะ
ใส่หยังมัน
ลืมบอกว่าบ่มีสารกันบูดบ่มีหยัง
ก็คล้ายๆว่า เราเก็บใส่ลังใส่หยังไปแพ็กไปสิบ่ย้านมันเอา
อ่า แน่
เรานี่เราห่อไว้ก็บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวมาอีกจะคู่หนึ่งกันก็จะเอาไป
คือ ซ่อนถุงไง
ห่อไว้
ตอนถุงกันค่ะเอาอีกจะคู่หนึ่งกันเนาะ อืมนี่ก็พูดนะ
นี่ถุงนึงพอดี
ถุงสิบคูณสิบห้าก็จนอัน ตูนสุดปูรูเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
สิตัดก็เสียดายค่ะ
ตัดก็อ่อนๆ
อ่อนๆอยู่ นอยาว น้องใหม่ไรแห่งสีเสบเนาะเห็นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดเนาะแม่เนาะ
ทำไมล่ะ
น้องใหม่ไรเพิ่นบอกว่าน้องใหม่ไรนี่สุดยอดของน้องใหม่เลยก็สิแม่นอีหลีเด้อค่ะแล้วเสริมก็ยังงึดอยู่กับในหูดำน่ะ
มันก็เฮ็ดใส่ถุง
ตอนเฮาไปหาน่ะแข็งๆเนาะเธอเนาะ
แม่นว่าต้มมันอ่อนดีครับ
ใส่ถุงคือกันนะ
เออ
ไม่ไร
ตอนเฮาไปอันตัดเอานะค่ะแข็งแข็งกับในหูดำว่าสิกินอีหยังกันซั่น บัดเอามาต้มแล้วอวยสวยดีดีค่ะ
<laughs>
อ่อนดี
มื้อนั้นแฮงต้มเค็มๆแฮงแซ่บ <laughs> แต่เติมมักต้มเค็มๆซั่นมื้อนั้นแฮงต้มเค็มๆแฮงแซ่บ
มันเค็มเป็นนัวพอดี
เค็มเป็นนัวพอดี
อืมฝ้า มันคือมีฝ้านำบัดนี้ <laughs> ฝ้าห้องพร้อม
ป้าเริ่มมา อืม อ๋อถุงสุดท้ายได้หลายแท้ ให้เพิ่นหมดรถแม่ ถุงนี่โลสามพุ่นแล้วนะ
โลสาม โลสามโล
ตั้งมาตรฐานไว้โลหนึ่งซื่อๆนะค่ะที่จริงอ่ะ
โลสองโลสาม
กายโลทุกอันแล้ว
เพราะว่าเอาไป
เพราะว่าบ้านบางถุงมันที่ว่ามันอาจจะมีโลหนึ่งอีหลีจริงๆกะนั่นล่ะบอกพี่น้องไปว่าโลหนึ่งซื่อๆแต่ที่จริงอ่ะเอาบ่ได้แบบว่าเป๊ะๆปานนั้นหรอกค่ะ
เอา คล้ายๆว่า บ่มาตรฐานปานใด <laughs> เพราะว่ากายก็เอาไปใส่ให้กายโล
แต่ว่าบ่ขาดโล บ่มีขาดโล
บ่มีขาดโล
นอกจากเราจะเสริมสิหยิบถุงผิด <laughs> มาค่ะนี่เด้พี่น้องเสร็จแล้วเนาะไม่สิพาไปเก็บปะเนี่ยค่ะ
มาครับมา
นี่ค่ะบ้านเสริมบ่กว้างเนาะค่ะบ้านเสริมบ่มีห้องเก็บของก็เสริมก็สิเอาไว้ใต้ถุนบ้านบ่ถึกแดดบ่ถึกฝนเนี่ยค่ะเห็นบ่ค่ะแขวนไว้แบบนี้เนาะค่ะนี่แขวนไว้ เดี๋ยวมาเบิ่งอันนี้สีสีสันต่างกันเนาะเธอเนาะเห็นเด้
อันนี้
ผ่านไปประมาณเนี่ยค่ะพี่น้องนี่ที่ว่ายังมีเนาะสันนี่คิดว่าผ่านไปอยู่ประมาณ สี่เดือนสามเดือนสามสามสี่เดือนได้แล้วเนี่ยค่ะเนี่ยที่ว่าเขาบ่หลังจากที่เขาบ่ได้เก็บนอสันมาโดนก็ยังดีนะค่ะนี่ยังดีเห็นปะค่ะนี่ ยังดีถ้าบางถุงกับบ่ฮอดโลจะเสริมกับเก็บไว้ยังสิล่ะค่ะเนี่ยเอาไว้แกงขายบ่ได้ส่งขายพี่น้องนอกจากว่าสิอัน บ่ได้ฟิกว่าเป็นจักโลเนาะค่ะกะเขาก็รวมกันไปสั่งแล้วขายพี่น้องโลจังสิก็ได้อยู่เนี่ยค่ะในยังงามได้พี่น้องเห็นปะ เหลืองสวยงาม ใสปิ้งเลยค่ะเนี่ย เนี่ยเป็นบ้องเป็นยังกระงามพี่ว่าพี่น้องเดียวมาเนี่ยค่ะคันจังสิ้นแต่ว่าน้ำบ่หน่อไม้บ่เป็นอีหยังเด้อค่ะเนี่ย
น้ำใสๆครับ
ใสๆค่ะพี่น้องคิดว่าแบบว่าเปิดออกมาแล้วอาจจะมีกินเหม็นเขียวบ่เพิ่นเอิ้นน่ะกินหน่อไม้นะคะกับบ่บูดเอาไปต้มแล้วก็
กินหน่อไม้
กินได้แบบปกติค่ะบ่ต้องย่านสารกันบูดอีหยังเพราะว่าบ่ได้ใส่อีหยังงามเนาะนี่เนาะเฮ็ดเสร็จปุ๊บนี่ส่งปั๊บนี่ก็สิงามเลยเนี่ยค่ะเนี่ยพี่น้อง ค่ะคลิปนี้จะเสริมกับถือว่าเอาสูตรไอ้เฮ็ดหนึ่งการถนอมหน่อไม้เนาะค่ะเป็นการถนอมหน่อไม้ก็เอามาฝากพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะแม่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะคลิปนี้ก็ขอไว้สั้นนี่แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวดำสวัสดีครับ
เพื่อพี่น้องมีหน่อไม้หลายๆก็มาเฮ็ดไว้คือสาวเฉิ่มค่ะคุณน่ะ
อ่า
สองสั้นพุ่นเด้อค่ะ